กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Battlefield 5 นะครับผม ไปกันเคิร์ส มันผ่านไปได้ไงอ่ะ อย่าคิดจะผ่านที่นี่ ถ้าตราบใดยังมีพี่อยู่ หวัดดีเพื่อน โอ้ยมันยิงมา โอ้ย ลงไปแค่8เองอะ damage อะเข้าแค่8เองเหรอ โอ้ มันอยู่ทางขวาใช่ไหมครับเมื่อกี้อ้าวใจเย็นครับใจเย็นครับรถถังมันค่อนข้างที่จะ หันปากกระบอกปืนช้านิดนึง อีกนัด ยิง เรียบร้อยครับร่วงหนึ่งโอ้ยแล้วเราโดน damage เยอะเหมือนกันนะ damage เยอะเหมือนกันนะ เรียบร้อยครับ ว้าว ยิงให้หมดครับ เอาคงอาคารพวกนี้ก็ต้องยิงให้หมดนะแต่มีพวกมันซุ่มอยู่ ซึ่งถ้าพวกมันซุ่มก็ลำบากเรามากครับ ไปกันเลย โก้โก้ ทุกหน่วย เดินหน้าต่อไปได้ แต่รถถังมันขับยากแล้วมันเลี้ยวยากยังไงก็ไม่รู้อะดูดิ เลี้ยวโคตรยากเลย ยิงให้หมดครับยิงให้หมด ยิงหมดไม่สนลูกใคร พวกมันอยู่ข้างหน้าเพื่อน ยิงมันยิงมันยิงเปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูด ยิงอาคารครับยิงอาคารบ้านเรือน ไหน ยิงให้หมดครับยิงให้หมด ยิงครับยิงต่อไปยิงต่อไป ยิงครับ reload นานไปหน่อยแต่ก็พอได้นะรถถังคันนี้ ไทเกอร์ คันสุดท้าย นั่นก็คือเรานี่เองครับ เราขี่รถถังไทเกอร์เนาะ รถถังเสือ มังเสือน้อย แต่จะเป็นเสมือนเสือใหญ่ครับ ยิงให้หมดครับนี่ เพราะว่าเดี๋ยวพวกมันขึ้นไปอยู่บนอาคารเนี้ยลำบากครับดูนี่ ทุกหน่วยเดินหน้าต่อไปได้ เราจะต้องยึดเอาพื้นที่ของเราคืน จากการไอ้พวกอเมริกามัน บังอาจมายึดครองพื้นที่เราได้ยังไง ไปครับไปต่อ เหมือนจะข้างหน้าจะมีเสียงการสู้รบอย่างหนักแน่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เรามาช่วยแล้วเพื่อน มาแล้วมาแล้ว ขึ้นไปก่อนครับโอ้โห คือเมืองที่เต็มไปด้วยสงครามก็จะเป็นอย่างนี้เหรอ สงครามไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ คนที่เสียหายหนักสุดก็คือประชาชนครับผม ประชาชนที่ต้องอดอยาก เพราะว่าเข้าสู่ช่วงสงครามเอ้า มันยิงเราทำไมวะมันยิงเราทำไมวะ ใครอนุญาตให้ยิงวะ หมดหรือยังอ๋อฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ มาแล้วลูกจ๋า ชุด ใจเย็นครับ มันก็ยิงผมผมก็ยิงมันเอาดิ เราจะ ยิงไม่โดน เอายิงไม่โดน อีกนัดหนึ่งยิงโดนแล้วครับผม มาแล้วมาแล้ว ก่อนอื่นก็หิวไปด้วยในตัว โอ้ยทางนี้คันนี้ครับคันนี้คันนี้ ยิงครับหนึ่งนัด อีกหนึ่งนัดแตก มาแล้วจะดูถูกเราเกินไปแล้ว เห็นเราเป็นอย่างเงี้ยเราโหดนะ โหดนะเพื่อนนะทางขวาเหรอ อ้าวอย่างนี้ก็เจ็บสิครับ เหมือนฝั่งซ้ายจะมีเนาะแต่ผมต้องการเลือดครับนี่ ซ่อมรถถังเพื่อเอาเลือดก่อน ไปเลยไปเลยเพื่อน เดินหน้า ไอ้ปืนนี้มันโคตรน่ารำคาญนะครับ หวัดดี ยังอีกเหรอ โอ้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 ย คือท่านมีกันมากันหลายคันเนี่ยผมว่าผมน่าจะสู้ไม่ได้นะครับ เอาจริงนะปืนพวกมันก็ แรงเหมือนกันนะ อะไรอ่ะ อ๋อข้างบนนั้นครับข้างบนนั้น ยิง ยิงไปอีกหนึ่งนัด ไกลๆตรงนู้นครับ ผมยิงผ่านทะลุม่านหมอกได้นี่โคตรเทพอ่ะโคตรเทพอ่ะโคตรเทพอ่ะ โคตรเทพเป็นยังไงล่ะ ยังอีกเหรอ มันโอ้โหมันมากันไม่หยุดไม่หย่อนเลยเว้ย ยิงไปอีกหนึ่งนัด โอ้ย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  โอเคครับน่าจะหมดแล้วนะ ยังมีอีกเหรอ มากันไม่หยุดเลยนะพวกเองนี่ ยิงมากันไม่หยุดก็ยิงไป น่าจะอ๋อยังไม่ตายอีกเหรอ ยังอีกเหรอยังอีกเหรอ โอเคใกล้ครับใกล้ๆนี่ ใจเย็นนะ ยิงไปอีกหนึ่งนัด หวัดดีไม่เฟนแล้วก็ ทางซ้ายอีกลำหนึ่งเนาะ ฉันมาแล้ว เรียบร้อย หมดแล้วเพื่อน อ๋อตรงไปโอเคครับ ในเมื่อผู้บัญชาการนั่นก็คือตัวเราเองเป็นคนสั่งบอกให้ตรงไปก็ต้องตรงไปครับผม มาแล้วเพื่อน แต่ก็สู้ยากอยู่นะ จะต้องออกซ้ายเหรอ เสียงอะไรวะอุ้ย อะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นการปูพรมครับ จริงด้วยเพื่อน โอ้โหเป็นการปูพรมของเครื่องบิน นี่ไง เป็นการทิ้งปูพรมครับ เร็วเพื่อน รีบหาที่หลบที่ซ่อนถ้าเราอยู่ที่โล่งๆอย่างนี้เราตุยแน่นอนครับ เพราะว่ารถถังแข็งแค่ไหนก็สู้ระเบิดไม่ได้หรอก โอเคซ่อนตัวใต้อาคารเนาะ
Auf Schäden überprüfen.
ตรวจสอบความเสียหาย ใช่ผู้บัญชาการ
Statusbericht.
รายงานสถานะ
Hier werden wir uns nicht lange halten können.
ปกตินี่จะไม่อยู่แต่ว่า
Jemand muss da raus uns den Weg suchen.
ใครบางคนต้องสำรวจทาง
Schicken Sie Hartmann.
ส่งฮักมัน
Wovon zur Hölle reden Sie da? Der Mann ist nicht in der Verfassung.
คุณกำลัง พูดเรื่องบ้าอะไร
Vertrauen Sie auf unsere Stärke. Das waren doch Ihre Worte, oder?
โอ้โหเชื่อมั่นในความ แข็งแกร่งของเขา
Keine Schwäche, keine Sentimentalität.
ไม่มีความอ่อนแอไม่มีความรู้สึกอ่อน ไหว
Sie sind zu wichtig. Das können wir nicht riskieren.
คุณสำคัญเกินกว่าจะเสี่ยง
Ich bediene es.
ฉันจะใช้ปืน
Dann mache ich das eben.
งั้นฉันจะทำมัน
Sie müssen fahren.
ไม่คุณต้องขับรถ
Aber Hartmann,
แต่ฮาร์ด มัน
der ist doch eh eingeschlagen.
เขาเสียหาย
Austauschbar.
ใช้จ่ายได้
Wollen Sie ihn wirklich da rausschicken?
คุณจะส่งเขาจริงๆเหรอ
Hartmann! Ja?
ฮาร์ดมันใช่
Steigen Sie aus dem Panzer.
ออกจากรถถัง
Suchen Sie uns da draußen einen Weg ins Freie.
สอดแนมเราออกจากที่นี่
Ach Gott, nochmal, Müller, nein, der Mann ist nicht in der Verfassung.
พระเจ้า มุลเลอร์ไม่ ชายคนนี้ไม่อยู่สภาพที่ไม่พอดี
Ich kann wirklich...
ฉันทำไม่ได้ได้โปรดปีเตอร์
Raus aus dem Panzer, Hartmann.
ฮาร์ก มัน
Ich möchte, dass Sie Ihre Pflicht
ออกไปจากรถถังซะ โอ้โห ส่งเด็กที่ไร้ประสบการณ์ออกไปครับ เพราะ ว่า
Das gilt für jeden hier.
แต่ละคนก็สำคัญนะ ไม่ใช่ว่าไอเด็กไม่สำคัญนะครับแต่ เราไม่มีทางเลือกครับ ใครสักคนต้องออกไป สู้เขาไอ้หนู ไม่ต้องห่วงเราคอยช่วยอยู่ ยัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นไงโอ้แล้วดูมันสั่นครับ มันสั่นเพราะว่ามันกลัวเนาะใครๆก็กลัวตายอ่ะพูดถึงนะ เอา มันหายไปไหนของมันเนี่ย
Wo ist Hoffmann? Wo ist der hin?
ฮัตมันอยู่ไหนอ่ะมันหายไปไหน
Der desertiert.
เขา ทิ้ง
Das wissen Sie doch gar nicht.
คุณไม่รู้หรอก
Ruhe!
เงียบ
Hören Sie das?
อะไรอ่ะแผ่นดินไหวเหรอโอ้โห
Bewegung auf 9 Uhr.
มีการเคลื่อนไหว
Auf 12 Uhr.
9 นาฬิกาและ 12 นาฬิกา เคิร์สพาเราออกไปจากที่นี่
Bringen Sie uns raus hier! Hartmann nicht hier lassen!
เราทิ้งหามันไว้ไม่ได้
Raus, los!
พาเราออกไป นี่ครับได้ขี่รถถังออกไปด้วยนะ คุณต้องไปที่ฐานข้างหน้า ทำลายเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเกี่ยวกับทหาร และจัดกลุ่มใหม่กับกองกำลัง เข้าใจแล้วคำสั่ง
Sie wissen, was Sie zu tun haben.
กำลังไปกำลังไป โอ้โห รอบนี้เราต้องไปทำลายเอกสารครับ ไม่รู้จะเป็นไงนะ มาแล้ว ตรงนี้เหรอยิงก่อนเลยครับยิงก่อนเลยพวกมัน มาสิจะสู้กับเราเหรอดูดิดูดิปืนพวกมันก็มีเหมือนกันนะแต่ว่ามันสู้เราไม่ได้หรอกครับ เราอยู่รถถังแล้วก็ปืนกลก็ทำอะไรเราไม่ได้นอกจากพวกปืนใหญ่เนาะ ปืนใหญ่ RPG อะไรพวกเนี้ยจะทำอะไรเราได้อยู่แต่ของพวกนี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอก ยิงเราไปก็เหมือนสกิดอะ เหมือนสกิดเอาโอ้โหมันก็เยอะเหมือนกันนะ อยู่ไหนวะ ตรงนี้ ยิงต่อ ล่วงหนึ่ง เหมือนจะยังไม่หมดนะนี่ครับนี่ครับ ยิง จบ ฮิวครับฮิวฮิวตัวเอง ยังไงก็ต้องฮิวตัวเองก่อน ไปกันต่อเลย เดินหน้าต่อไป เอานี่เพื่อนเราครับนี่เพื่อนเรา อะไรอุ้ยเครื่องบิน เครื่องบินทิ้งระเบิดครับโอ้โห บ้าเอ้ยรถถังมันแพ้ทางเครื่องบินแน่นอนครับ แพ้ทางมากด้วย ยิงครับยิงครับ ยิงให้หมด มาแล้ว เหมือนเราจะกลับไปทางเดิมแล้วเนี่ยคุ้นๆนะ ใช่ครับมันจะเป็นทางเดิมเลยนี่ ทางเดิมที่เราฝ่ามา บุกป่าฝ่าดงฝ่าฟันอันตราย แล้วพวกมันก็เยอะด้วยนะนี่ไง เอาไปกินอีกหนึ่งนัด หมดหรือยังหมดหรือยัง รถถัง มันก็สู้จากเราจริงๆนะ หวัดดีเพื่อนหวัดดี ตรงไปตรงไป มันเราจะต้องตรงต่อไปครับทางนี้ มาแล้ว ฮิวก่อน
Passen Sie auf, wo Sie hinfahren, Kerz.
เดินหน้าต่อไปครับ
Tut mir leid, ziemlich holprig hier.
โอ้ย เครื่องบินอีกแล้วเหรอ โอ้โห เอาไงอยู่เนี่ย มันทิ้งระเบิดใส่เราครับ โอ้โหรถถังเกือบพัง
Scheiße, komm schon, Stefan, das ist
มาเถอะสเตฟานตอนนี้ไม่ใช่เวลา
Vielleicht.
อาจจะแต่ต้องใช้เวลา แล้วรถถังล่ะ
Bringen Sie Stefan
เคิร์สให้สเตฟานเคลื่อนไหวอีกครั้ง ฉันจะพยายามเข้าถึงปืนต่อต้านอากาศยาน โอ้โหต้องออกไปจัดการเองเหรอ ตรงข้างหน้านู่นครับ เราต้องไปจัดการพวกเครื่องบินพวกมันเนาะไม่งั้นรถถังเราก็จะเดินหน้าต่อไปไม่ได้ เพราะว่ารถถังเราไม่มีทางที่จะสู้เครื่องบินได้เลยครับไม่มีทางเลยอ่ะ มันแพ้ทางครับแพ้ทางกันมาก แต่ปืนเรามีแค่นี้นะกระสุนก็มีโคตรน้อยแล้วปืนนี่อ่ะ อุ้ย AK เหล็ก โอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้กระสุนเยอะกว่าด้วย แถมปืน AK เหล็กเป็นปืนที่โคตรจะดีครับ อุ้ยพวกมันอยู่กันหลายคนอ่ะผมยิงถังระเบิดได้ไหม ได้ครับ แตกหมด ยิง ยิงโอเค reload ยิงเรียบร้อย แตกหมดครับ มาแล้วมาแล้ว เก็บกระสุน จากศพพวกมันก็มีกระสุนครับถือว่าช่วยเราได้เยอะ โอเคกระสุนเพิ่มมาแล้ว จริงๆต้องการปืนใหม่ด้วยนะปืนที่ว่าดีๆอยู่เนี่ย เรื่องกระสุนเป็นปืนโปรดผมอ่ะผมไม่ค่อยเจอเลย เสียงอะไรมันเสียงรถถังเลย ก็เสียงรถถังจริงๆอ่ะ หาทางเข้าไปในอาคารก่อนครับ ตอนนี้สำคัญมากเลย มาแล้ว ข้างบนนี่เหมือนจะไปได้นะ และมีปืนด้วย โอ้ยสไน เอาแทนลูกซองครับ มีปืนนี้แล้วก็มี RPG ขึ้นที่สูงเนาะ แล้วก็จัดการสังหารพวกมัน เอาสไนสอยก็ได้นะครับแถมสไนอันนี้เราก็ เป็นปืนที่ดีใช้ได้ครับไม่แย่นะ เราต้องไปตรงนู้นเนาะ แต่ทางที่ต้องไปมันช่างยากลำบากเหลือเกิน สอยตัวหนึ่งก่อนแล้วกันครับ ยังไงก็ต้องสอยอ่ะตัวหนึ่ง เรียบร้อย อะไรอ่ะโอ้โหมันเห็นเราเลยเหรอ มันจะเกินไปปุยมุย มันเห็นเราแล้วครับผม เออไม่โดน ค่อยๆยิงนะครับ เออโอ้โหยิงไม่ค่อยจะโดนเลยอ่ะ มันยิงโคตรยากเลย พวกมันก็อยู่ไม่นิ่ง เฮ้ยโอ้ย บ้าเอ้ยเกือบแตก ลงทางบันไดก่อนก็ได้ ใจเย็นนะเลือดน้อยเกิน โอ้โห ปืนมันก็ดีนะครับสไนเนี่ยแต่คือ ผมสู้ไม่ได้อะ โอ้มันสู้ยากจังเลยอะบอสมันไม่ค่อยอยู่นิ่งๆไงดูดิ โอ้ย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  โอ้ย ใครมันกระหน่ำยิงดีเถอะวะ มึงเป็นใครมึงเป็นใคร กระหน่ำยิงดีจังมึงเป็นใครนักหนา ผมว่าผมลงมาจัดการพวกมันได้เลยนะ เราเสียเวลาตรงนี้มาพอสมควรแล้ว โอ้ยรถถังเพื่อนฉันขอโทษ ไม่ใช่ไม่สู้นะ แต่รถถังมันสู้ยากอ่ะ มี RPG อยู่ เอาไปกิน เป็นแค่รถถัง มาเทียบอะไรกับ RPG สวัสดีเพื่อน เรามีปืนซุปเปอร์แรงอยู่นะนายจะมาสู้เราเหรอ ดูปืนเราซะก่อนปืนเรามันโคตรแรงอ่ะ โอ๊ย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  อะไรวะ ใครมันยิงเรา ใจเย็นนะครับ เลือดกำลังค่อยๆเร่ง ข้างหน้านี้ยิงมันนี่ครับปืนโคตรแรงไว้ด้วยปืนจาน ปืนจานครับมีปืนจานด้วย ยิง หมดหรือยัง ยังมีครับจัดการพวกมันก่อน ไม่ตาย ตายโคตรยาก หวัดดีเพื่อน หวัดดี เรียบร้อยครับ มานี่มา ไหนวะเครื่องบินอยู่ไหนวะ ตรงนั้นครับตรงนั้นครับ ยิงล่วงหนึ่ง ล่วงสอง โอเค ว้าว เดี๋ยวจัดการพวกมันอีก มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมมีคนไหมเธอนี่เนี่ย ยิงโอ๊ย แตก โอเคครับ เครื่องบินร่วงแล้ว เฮ้ยแล้วพวกมันมา กลับไปที่ไทเกอร์เหรอ โอเค กลับไปที่รถถังเราครับรถถังเรามาแล้วไปเร็วเพื่อนรีบไปเลยให้ไวที่สุดให้ว่องให้ไวที่สุด ถ้าไม่อย่างนั้น เราได้แพ้แน่ ความพ่ายแพ้นี้เป็นสิ่งที่ไม่ดี ใครๆก็ไม่ชอบแม้กระทั่งเราเองไปดิไปดิติดอะไรวะมันติดนะครับมันติด ติดอะไรวะ ต้องกระโดดขึ้นไปทางนี้เนาะ แล้วมันไม่เข้าไปอะ เข้าทางนี้ไม่ได้เหรอทางนี้ จะให้เข้าทางไหนอะเพื่อน อ๋อโน มันให้เราเข้าทางไหนครับ โอ๊ย มันต้องมีทางเข้าอื่น ผมคิดว่า เอาไปกิน เอาไปกิน หาทางเข้าครับโอเคทางนี้เหรอ
Wie haben Sie mich gefunden?
แล้วก็เรียบร้อยครับได้ควบคุมแล้วในควบคุมแล้วอย่างนี้ก็มันดิครับ มันสิครับมันสิมันสิ มันแน่ๆล่ะมันแน่ๆล่ะ หวัดดีเพื่อน สองซ้ายขวากันเหรอ หวัดดีนี่เนี่ย โอ้ยมันยิง มันมีของมายิงเราครับ เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน อีกนัดหนึ่งเอาไปกินอีกนัดหนึ่งเอาไปกินอีกนัดหนึ่งแล้วก็เอาไปอีกนัดหนึ่งโอ้เต็มอาคารเลย ไอพวกหน่วย RPG ผมรังเกียจเกลียดที่สุด หน่วย RPG นี่มันน่ารำคาญที่สุดแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นคนเนาะเรายิงมันยากอะ เพราะเราเป็นรถถังเราค่อนข้างจะหันซ้ายขวาค่อนข้างยากสักนิดนึงครับ แต่ก็สอยได้นะนี่ อันนี้ก็เกะกะถอยไป หวัดดีเพื่อน ยังอีกเหรอยังอีกเหรอล่วงหนึ่งแล้ว ล่วง ไม่ล่วงเฉย เอาไปกินโอเคครับอยู่ข้างในนั้นตัวหนึ่ง ยิงเผื่อไป ฮิวครับ55 damage
Wie kommen Sie voran, Kerz?
ไปกันต่อเลยเคิร์ส ไปเร็ว let's go ทางขวาครับทางขวาเอาไปกินเอาไปกินปืนแค่นี้เนี่ย รถถังเราก็มีหลายปืนนะครับแต่ว่ามัน ที่น่าใช้สุดก็คือปืนใหญ่นะครับ ปืนใหญ่ cannon ปืนใหญ่ cannon นีโออาร์ม2ไซโคเจ็ตอาร์ม2ปืนอะไรก็ไม่รู้ครับ กินทาม่าเคยกล่าวไว้
Funkgerät hat den Geist aufgegeben.
เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย
Fürs Erste kommen wir auch ohne zurecht.
แปลว่ากำลังจะปะทะครับ
Weiter zum Ziel.
ไปทางซ้าย โอเคซ้ายนี้ รู้สึกไม่ค่อยดีเลย แต่ก็ต้องเดินทางต่อไปครับ ถึงจะรู้สึกไม่ดีก็
Das ist die Basis.
ช่างมาเถอะ
Geben Sie mir Deckung, wenn möglich.
อะไร
Ich suche die Dokumente.
อ๋อจุดทำลายเอกสารตรงนี้เหรอ โอเคครับถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ